สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ
刀は技を支え、
KOT Channel
匠は宝を有す。
ก็ ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้นะ ก็นี่นะครับผมเป็นตัวละครมาแล้วนะ Eula ของเรานั่นเองนะครับผมประกายแห่งเกลียวคลื่นนะ หายไปนานมากนะครับจากล่าสุดนะ คือผมก็จะมาเปิด Eula แหละนะ เพราะว่าพอดีผมอะมีอาวุธ Eula อยู่แล้วนะ เปิดไว้ตอนนั้นเปิดเก็บไว้นะครับผม Song of Broken Pine นะฮะนะก็อันนั้นเปิดมาให้เลเซอร์ใช้ คือเปิดตั้งแต่แบบมาครั้งแรกเลยนะ ก็เปิดทิ้งไว้อะเออ เปิดแล้วจู่ๆมันก็ออกพอดีก็เลยอ่ะโอเคนะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีดาบแล้วก็ต้องมีตัวถูกไหมเออ ก็ต้องเปิดตัวแหละนะ ก็อวยแหละพูดง่ายๆนะฮะ <laughs> นะก็ของอะไรก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะเหลือแค่ artifact นะครับยังไม่ตีให้น้องเลยเฮ้ยยังไม่ตีเจเขาเลยนะก็เดี๋ยวเราไปตีกันนะครับก็ก็เออไปดูประวัติกันก่อนดีกว่านะเอออันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบห้านะโอ้ย เจ็ดสิบคือเจ็ดสิบห้าโลใช่ไหมเออเจ็ดสิบห้าโลอันนี้ก็เจ็ดสิบหกโลเจ็ดสิบหกโลนะก็คือมันออกแน่ๆอ่ะแต่แค่ว่ามันจะออกไปไหนแล้วคือเราไม่มีการันตีไงเพราะล่าสุดเป็นดีโร่ไปแล้วฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับผมเดี๋ยวเปิดทีละโลอ่ะเออแต่ก่อนอื่นขอไปแบบยอดเขาสูงก่อน
この雪の毛残る時にいざ行かな。
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครเป็นทีน้ำแข็งให้หมด
山立花の
เออ
このテルも見美しい景色。
คือผมอะเคยคิดไว้แล้วอะถ้าไม่หลุดอะก็ดีนะแต่ถ้าหลุดเนี่ยถ้า Eula ไม่มาหาผมจริงๆนะถ้า Eula ไม่คิดจะมาหาผมจริงๆอะผมก็คงต้อง
ご指導をお願いいたします。
ทิ้งน้องไปอีกรอบนึง <laughs> ไอ้ทิ้งทิ้ง Eula ไปอีกรอบนึงนะ
鬼を殺すまじないがあるんだ。
อันนี้ปลดไว้
面白いものを探しに行こう。
เอาน้ำแข็งมาให้หมดหรือว่าเอากองทหารดี น้ำแข็งหมดแล้วนะเนาะ อันนี้
うまくいくといいわね。
ทีน้ำแข็งทีน้ำแข็ง น้ำแข็งมอนสเตตด้วยนะ ถ้าเกิดน้ำแข็งมอนสเตตเนี่ยก็คือจะเหลือแค่ยูล่าอ่า เรียงเรียงเรียง นะ โอเคนะฮะ โอเคเรามี อ่ะพร้อมแล้ว เขาสูงมันอยู่ตรงนั้นนะเนาะ เฮ้ยแต่ว่า ตอนที่เราเจอริวล่าเราเจอตรงนู้นนี่หว่าใช่ไหม ผิดผิดผิดเราเจอตรง ไหนตรงนี้เหรอ จำไม่ได้นะว่าเราเจอยูล่าตรงไหน
お前って本当にせっかちだな。
เฮ้ยเนี่ยแหละ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ย หันหน้าไปทางมอนสเตตเลยนะเนี่ยเออหันหน้าไปทางมอนสเตตนะ วิวสวยๆอย่างนี้ที่คุณยูล่าต้องชอบนะ เราเจ็ดสิบหกโลนะครับผมมาโลที่เจ็ดสิบเจ็ด ขอขออนุญาตรุนเลทคือถ้าเกิดรุนเลทก็คือต้องเก็บไว้ให้เทพน้ำจริงๆอ่ะเพราะเฟซจะไม่พอนะยูล่าขอร้องนะ ได้โปร เจ็ดสิบหกเป็นเจ็ดสิบเจ็ด ยังไม่ออกเหรอ เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ฮะ เจ็ดสิบเก้า เฮ้ยโหลึกมาก แปดสิบ เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงผมคำนวณผิดเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบ โอ้ย เจ็ดสิบหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดอันนี้เจ็ดเมื่อกี้เจ็ดเก้าอ่ะ ก็คือโอ้โหลึกมากถ้าเกิดลึกอย่างเงี้ยต้องต้อง Eula เท่านั้นนะ เดี๋ยว อะไรอ่ะโอ้โห เดี๋ยว ลงมา ตัวหนึ่งหลุดด้วย อันนี้ผมผมไม่ใช่ละ งงแล้วเริ่มงงแล้วไม่ใช่ละ เมื่อเมื่อกี้มีเก้าอันนี้เหลือสามก็เป็นหกเนาะ หก ห้าสิบสิบห้ายี่สิบ สิบห้าห้าหกสิบ หกห้าเจ็ดสิบเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหก บวกอีกหก แปดสิบสองแล้วนะ คือลุกมากเลยนะ แปดสิบสาม มันขอขอ Eula เด็กเปิด Eula โอ้ ลึกไม่พอ ลึกไม่พอเสือกหลุดเลท จบนะ Eula ทำไม Eula เอาผมอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรากดทิ้งไว้ประมาณสามสิบโลนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคโอเคเลย โอเค ถ้าอย่างนี้โอเค เฮ้ย สองโอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคค่อยคุยกันได้หน่อย สาม สี่ โอ้อย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยเออ ว่า อย่างนี้สิครับ เออ เออค่อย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 คุยกันได้หน่อย โอ้ เจ็ด โอเคอย่างนี้ อย่างเงี้ยค่อยคุยกันได้หน่อยนะ ก็สะสมห้าโลเนาะ โอเค ให้เขาเปิดอีกสิบโลดิ สะสมไปห้าแล้วเอามาขออีกสิบโล เมื่อกี้ห้าอันนี้ก็สิบห้าอยากได้มิกะไม่ได้หรอกขอมิกะสักตัวหนึ่ง ขอขอมิกะสักตัวหนึ่ง เออโอเคจบนะฮะ โอเค เฮ้ยแถมเลเซอร์มาด้วยนะ โอเคโอเคอย่างเงี้ยโอเคก็เดี๋ยวรอบหน้าก็มีสำหรับเทพนะอีกสิบห้าโลนะแล้วก็ แต่น่าจะไม่มีการันตีอ่ะเอ้ย เฮ้ยก็โอเคแหละก็ถือว่าแถมอะเนาะเออถือว่าแถม มันคือแถมเลยนะแถมเลยนะใช่ไหมก็ดีดีนะครับผม นะ โอเค ก็ นึกว่าจะเกลือซะแล้วนะ
随分と長居したな。
นะนะ
そろそろ体を動かさないとあ
เนี่ยเห็นไหมมันพอดีก็สล็อตมันพอดีเว้ยเห็นไหม สล็อตมันพอดีเลย นี่นี่นี่อาวุธอาวุธอาวุธ นี่ นี่เป็นไงล่ะ artifact จำได้ว่าใส่ไว้ในตัวของเลเซอร์เนาะ อัตตา คริ นะเอาความแรงคีออง อันนี้ เลเซอร์เลเซอร์แฟกเตอร์ไหน อ่าฮะ เราดูตัวเลเซอร์สิ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน นาฬิกาเลเซอร์มาใส่ก่อนอันนี้ใส่ก่อนเดี๋ยวต้องไปหานาฬิกาให้ใหม่นะ เพราะว่าหัวอัตราคียังไม่มีเนาะ มีแต่ความแรงคี คีสามสิบ <laughs> คีต่ำเตี้ยเรียดินมากเดี๋ยวต้องไปหาหมวกให้ยูรานะจ๊ะอุตส่าห์ออกมาขนาดนี้ รักครับรักครับรักเลยครับ นะ
貴族たちのふ。
อ่าเกือบตกเกือบตกวาร์ปก่อนวาร์ปก่อน ไอ้เอ้ย
いい眺めね。高いところに登れば敵の位置が一目瞭然だわ。
เฮ้ย
結束せよ。
สวยจริงๆ อือหือ โอเคนะครับผมว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเพื่อนได้อยู่ล่าสมใจนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะที่สุด Eula ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอตัวไปปั่น Eula ก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ